สวัสดีครับทุกคนกี้เองนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับทุกคน วันนี้เราจะพาเดินทางนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีหลักสองนะผมไปสถานีกลางบางซื่อยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีขั้นตอนการต่อรถอะไรยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มจากสถานีหลักสองก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้สำหรับใครที่ต่อรถไม่เป็น เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรีวิวการเดินทางให้ดูทั้งหมดเลยนะครับทุกคน ให้ครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับทุกคน จากหลักสองไปบางซื่อเท่าไหร่ครับผม
บางซื่อ สี่สิบสาม ครับ
ครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ชานชาลาที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะอธิบายแผนที่ตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหลักสองนะครับทุกคน เป้าหมายของเราคือ สถานีบางซื่อนะทุกคน เส้นที่เราจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือเราจะไปเปลี่ยนขบวนที่ท่าพระเพื่อไปที่สถานีบางซื่อนะครับทุกคน เห็นไหมใครที่แบบขี้เกียจเปลี่ยนขบวนแล้วมันดูยุ่งยากไม่ต้องซีเรียสนะทุกคน ขบวนก็จะวิ่งตรงไป นะครับผม แล้วก็มันจะอ้อมอ่ะแต่มันก็ไปถึงบางซื่อเหมือนกันนะ คนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเวลาไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ
Tha Phra Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเคครับทุกคนใครที่ออกมาจากขบวนแล้วนะครับทุกคนก็ให้ขึ้นไปที่ชานชาลาสามชานชาลาสี่นะทุกคน หรือลิฟต์ก็ได้หรือบันไดเลื่อนก็ได้ชั้นสามชั้นสี่เหมือนกันโอเคเดินขึ้นไปเลยนะครับผม พอทุกคนขึ้นมาชานชาลาสามชานชาลาสี่แล้วนะทุกคน มันจะมีอยู่สองฝั่งนะทุกคนนะฮะไม่ต้องงงนะฮะชานชาลาสามเป็นขบวนที่จอดงดให้บริการนะทุกคน จะใช้งานได้แค่ฝั่งชานชาลาสี่นะทุกคน สังเกตได้ง่ายๆทุกคนก็ฝั่งที่มีคนมารอเยอะๆเป็นฝั่งที่จะไปบางซื่อหรือฝั่งจรัญสิบสามนะครับผมเนี่ยฝั่งนู้นมันจะเป็นรถจอดจะไม่มีคนยืนนะสังเกตง่ายๆนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างการรอรถตรวจสอบขบวนนะครับทุกคน
บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
โอเคทุกคนพอเราถึงสถานีบางซื่อแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใต้ดินนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นสู่ด้านบนก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปได้เลย เนี่ยพอทุกคนขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีป้ายบอกนี้นะครับสถานีกลางบางซื่อทางออกที่สามนะครับทุกคน อันนี้ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเป็นระยะระยะนะครับ ทางออกที่สามขวามือนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเส้นนี้นะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็ออกจากสถานี เอ็ม อาร์ ที บางซื่อมาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในอุโมงค์นะครับทุกคน เดินมาเรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินแล้วก็จะพูดไปด้วยนะครับ อุโมงค์ก็ค่อนข้างที่ยาวนะครับทุกคน เนี่ยพอทุกคนเดินมาแล้วสักพักหนึ่งมันจะมีป้ายแบบนี้เลย ทางเข้าอาคารนะ ให้เราเดินมาป้ายที่สองจะมีบันไดเลื่อน เห็นไหมฮะ ป้ายแรกอย่าเพิ่งขึ้นป้ายที่สอง ป้ายเนี้ยป้ายที่สองขึ้นบันไดเลื่อนไปเราก็ขึ้นไปนะครับ ป้ายแรกเมื่อกี้จะเป็นลิฟต์นะทุกคนใครที่แบบไม่ได้มีสัมภาระเยอะก็สามารถทางบันไดเลื่อนนะครับทุกคน ถึงแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนจากเดอะมอลล์บางแคมาที่สถานีกลางบางซื่อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถ comment มาใต้คลิปได้นะครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ